โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะก่อนอื่นครับผมมีข้อสารภาพจะมาสารภาพกับทุกคนครับคือผมทำคลิปไปเอาจริงๆคือเป็นรายการเปิดรายการก่อนเลยแล้วกันฟูลทีมแมวมองนะครับเอาจริงๆแลกไปขาดแค่3ตัวในทีมนะ3ตัวหรือ2ตัวนี่แหละจะครบ11ตัวแล้วผมเพิ่งมาดูครับผมลืมกดอัดเป็นบ่อยมากทุกคนช่วงนี้คือเป็นบ่อยมากครับลืมกดอัดนี่เป็นบ่อยมากครับไม่รู้เป็นไรนะโอ้แล้วแบบเนี้ยมันเหลือแค่กลางตัวรับเนี่ยกับผู้รักษาประตู2ตัวเนี่ยคือผมแลกไปมันได้พวกตัวพวกนี้มาเว้ยแล้วแบบอ๋ออะไรครับเนี่ยแม่งหายวับไปกับตาครับเนี่ยผมแลกจนหมดข้อเสนอแล้วเนี่ยเหลือผู้รักษาประตูกับกลางตัวรับนะครับผมจัดไปมาหน่อยเถอะหายากเลยนะบอกเลย ตัวเลือกเหลือน้อยเนี่ย แบ็กซ้าย โอ้โหบาโลเตอรี่ก็อยากเล่นอยู่นะแต่มีอันเนี้ยไอ้นั่นแล้วไง โอ้กลางตัวรับไม่มีเลยครับเอาตัวนี้ไปตีแล้ว โอ้ 1,900 เลยนะ หนักมากแต่ละรอบครับคือรอบแบบแต่ละรอบแบบ 1,700 1,800 1,900 เลยนะทุกคนแลกไปหนักๆเลยสรุปกูลืมกดอัด โคตรเหี้ยครับคลิปนี้เอ้ยโกเว้ย แต่77อีกซ้ายได้แล้วไงได้แล้วไง โอ้สงสัยต้องเป็นโกอ่ะต้องเอาไปตีบวกอีกอ่ะ อุ้ยไม่ใช่ดิคอนเซปต์รายการนี้มันจะไม่มีการปรุงแต่งเพิ่มไงผมเป็นคนตั้งกฎเองผมจะแหกกฎตัวเองไม่ได้ครับมันจะไม่มีการปรุงแต่งเพิ่มครับทุกคนได้บวกไหนก็คือใช้บวกนั้นครับตามเวรตามกรรมครับ เหลือแค่กลางตัวรับตัวเดียวครับทุกคนตอนนี้โอเค 1,900 อีกแล้วครับรอบสุดท้ายถ้าไม่ได้กลางรับก็คือต้องแลกใหม่อีก <laughs> แลกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้กลางตัวรับอะนะครับปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยโอเคปีดีอยู่นะครับ BTB ไปก่อนเลยครับเดโก้ ของหน้าตัวเป้าฟานบาสเทนครับ EK โอ้โหน่าจะมาเอาตัวนี้เชี่ยเอ้ยเดโก้ไปเล่นกลางตัวรับก็น่าจะได้อยู่แหละผมไม่น่ารีบเลือกเลยเมื่อกี้มันก็ไม่มีตัวเลือกอยู่ดีอะโอ้โหทีมนี้แบบกระท่อนกระแท่นมากทุกคนหรือกลางตัวรุกอีกตัวนึงชิบหายแล้วกูเอาเดโก้ไปเล่นกลางตัวรุกก็ได้อยู่นะมันเล่นกลางตัวรับได้ไหมเนี่ยโอ้เล่นกลางรับไม่ได้ครับเดโก้ต้องหากลางรับใหม่ครับอีกหนึ่งรอบครับนึกว่าเหลือแค่กลางตัวรับตัวเดียวครับที่ไหนได้ครับโอ้เหลือ2ตัวเลยเดี๋ยวแลกต่อแลกได้อีก3ครั้งจะได้ไหมเนี่ยกลางรับหายากซะด้วยนะ 1,500 ล้านไปตำแหน่งสุดท้ายครับผม CDM CM ตำแหน่งไหนก็ได้2ตำแหน่งนี้นะที่เล่นกลางตัวรับได้ดีๆอ่ะขอเถอะ โอ้โหดูแต่ละอันเนาะ แล้วหนักใจ กูละหนักใจ กูถามจริงเกียดตีบวกด้วยดิเดี๋ยวเอานี้ไปแลกเปลี่ยนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวแลกหากลางตัวรับใหม่ครับโอกาสแรกเหลือแค่2ครั้งนะทุกคนแล้วอะไรกูหมดอีกแล้วเดี๋ยวซื้ออะไรแป๊บโอเครอบสุดท้าย 1,800 ไม่ใช่ดิถ้าไม่ได้ CDM นี่ยากอีกครับต้องไปลุ้นตอนสุดท้ายอันนี้เหลือแค่2โอ้โห แลกไป 1,800 สีไม่ใช่สีม่วงหมด ไอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ยดูกาโมดิชก็น่าจะเล่นได้อยู่นะ โทมัสมุลเลอร์ครับโอ้เจมมิลเนอร์เอ้ยมิลเนอร์เล่นได้ครับทุกคน เจมมิลเนอร์เล่นได้ครับกลางตัวรับครับโอเคเลยตัวสุดท้ายพอดี ห <laughs> ายากมากกลางตัวรับเนี่ยบทจะมาก็มาบ่อยๆนะบทจะมาแบบเกนี่ออกบ่อยนะแต่ช่วงหลังๆนี่มาเกไม่ค่อยออกนะไม่รู้เป็นไรอ่ะครบทีมครับก็มีประมาณนี้เลยนะสำหรับฟูลทีมแม่มองของเรามูลค่าทีม 6,400 ล้านนะทุกคนอ่ะเรามาดูรายเรียงตามตำแหน่งเราเลยครับปีกซ้ายปีกขวาบูกโยซากล้วยครับบูโยซาก้านะกับนานี่ครับนานี่ถนัดสองเท้านะทุกคนแต่ก็ประมาณนี้โอ้โหนานี่พลังแฝงเยอะมากมียิงไกลด้วยนะบูกโยซาก้าไม่มีเลยนะแล้วก็ไมเคิลโอเว่นอันนี้คือแลกได้ตัวแรกเลยนะทุกคนแบบโอเว่นโผล่มาเลยแลกตาแรกก็โอเว่นก็มาเลยนะครับสำหรับตัวนี้ความเร็ว120เลยนะเร็วมากครับมียิงปั่นโค้งนะสามารถเลี้ยงบอลได้รวดเร็วยิงลูกชิปครับผมกลางตัวลุกครับผมเดโก้ครับประมาณนี้เนาะกลางตัวรับ2ตัวครับผมเป็นจาเวียมัสเคโรโนแล้วก็เจมส์มิลเนอร์นะครับ stat คร่าวๆต่างกันเยอะเลย <laughs> นะครับเนื่องด้วยมาเชลโนเนี่ยปีเก่ามากๆนะครับพลังแฝงยังดีที่มีพลังแฝงนะมิลเนอร์มียิงปั่นโค้งมียิงไกลด้วยนะมีเข้าปะทะได้ดีด้วยนะแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับผมไม่รู้จักสักตัวเลย <laughs> แต่ผมจะพยายามอ่านชื่อนะเบนิโต้ด้านพี่ขออภัยด้วยนะทุกคนไม่รู้อ่ะทุกคนด้านพี่ขออภัยด้วยนะตัวนี้มียิงไกลด้วยนะแบ็คขวาอยู่ทีมอะไรเนี่ยอยู่เรนเจอร์ครับอยู่เคยอยู่นิวคาสเซิลด้วยนะประมาณนี้เนาะสำหรับแบ็คซ้ายแบ็คขวาครับเซนเตอร์2ตัวครับผมเป็นทากันก้ากับเดซยี่ครับคร่าวๆประมาณนี้พลังแฝงตัวนี้มีส่งไกลแม่นยำนะมี power header ครับผมมีสกิลงูเข้าปะทะได้ดีแล้วมาเจ็บยากนะสำหรับเดซยี่ตัวนี้มีแค่ส่งไกลแม่นยำนะครับก็ผู้รักษาประตูโอ้โหไม่น่ารีบเลือกเลยใครก็ไม่รู้นะผู้รักษาประตูของโฟบวกนะครับคาสเตลอ่ะคาสติลน่าจะประมาณนั้นก็คือตามคอนเซปต์ที่ผมเริ่มทำรายการนี้แรกๆเลยนะครับที่ผมบอกว่าผมจะไม่มีการปรุงแต่งอะไรเพิ่มนะแลกได้บวกไหนก็คือใช้บวกนั้นในการเล่นไปตะลุยแรงเลยนะครับตามนั้นครับผมก็จะไม่ตีบวกครับมันได้บวก1มาผมก็จะใช้บวก1นี่แหละคือรายการฟูลทีมแมวมองครับผมไปเจอกันในเกมครับทุกคนไป ดูกันว่าฟูลทีมแมวมองทีมนี้เราจะ เล่นดีเกินคาดหรือเปล่าเท่าที่ผมดูไว้คือทีมนี้น่าค่อนข้างที่จะน่า
สูงขึ้นมากันดี
รุดฟานิสเตรอย
จะเละนะครับ โอเค
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
เฮ้ย เอ้าประตู
โอ้โหแล้วดูครับเขาปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยไปเลยครับ
<laughs> ไม่จับไม่อะไรเลยครับโอ้โหเบียดได้ครับเมื่อกี้แต่
ลูกเตะมุมลูกนี้โทนี่โครสครับ
ไม่โดนบอลครับกองหลังเอ้า
ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับ
เดี๋ยวนะโก
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
เฮ้ยทุกคนเห็นเหมือนผมเห็นไหม
โอ้ลูกนี้สุดยอดจริงๆครับคุณอดิศรเขามีเวลาที่จะเทคโกขึ้นมงแล้วก็มีเวลาที่จะมงเข้าไปได้อย่างสวยงามนะครับ
เอ้าไม่ดูหน่อยเหรอ เหมือนโก อะไรวะมันออกไปมันปัดไม่โดน เชี่ยมากครับ โอ้
ถือว่าเป็น ลูกเตะมุมที่พวกเขาจบสกอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
โหเล่นยากจริงครับทุกคนทีมนี้บอกเลยว่าเล่นยากจริงครับ
โอ้เข้าสกัดได้เยี่ยมนะครับไม่ฟาวครับหยุดเกมรุกฝั่งตรงข้ามไว้ได้เลย
เอาไม่ออกด้วย
เจมส์ มิลเนอร์ อาเวียร์ มาเชลาโน
โอเว่น ไป นานี่
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
มาสเชลาโน่โอเคตีเสมอได้ครับ
อย่างเฉียบพลันเลยนะครับเป็นประตูครับ
โอ้โห จังหวะโดด จังหวะที่เสียประตูจากลูกเปิดมุมอะ คือผู้รักษาประตูมันออกมาเว้ย แต่มันปัดอะไรไม่รู้นะ เหมือนปัดอะ เหมือนจะ โดนบอลเข้าประตูตัวเองด้วยซ้ำนะเดี๋ยวค่อยดูตอนจบเกมนะทุกคน
โทนี่โครส
ถ้าผมไม่ลืมนะ
มาเชลาโน ไมเคิลโอเว่น
ไป เดโก้ ไป เดโก้ โอ้โห วิ่งแซงเลยเหรอ ใครวะ อาราบ้าเหรอเมื่อกี้
เจมส์มิลเนอร์
ไป บูโยซาก้า
น่าจะได้เลยครับลูกนี้และก็เป็นโอกาสโล่งๆของเขาเลยครับ
ปั่น โอ้โห ยิงแบบนี้เหรอ กูถามจริง โอ้ ปล่อยโอกาสทองหลุดลอยครับ ยิงเชี่ยมากครับ โอ้โห กดแรงไป
ไม่ได้ใกล้เคียงเลย
จะส่องไกลด้วยเดโก้ซะหน่อย โอ้ ซาก้าเมื่อกี้น่าเข้ามากนะ ไม่เข้าได้ไงวะ
มิลเนอร์
งง ใหม่ดิ
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
เอ้ย มิลเนอร์
เจมส์มิลเนอร์
มีปั่นโค้ง
ที่ดีเยี่ยมมากครับ เอาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับ
นานี่
เอาละออกไป
ไม่ได้ ล้ำไหมเนี่ย ไม่ล้ำเหรอ ปั่นใหม่ดิ โอ้โห ยิงโคตรกากครับ
ของพวกเขา
บูโยซาก้า ยิงเหี้ยมาก บอกเลยว่าเหี้ยจริงครับ
อาเวียมาเชลาโน
เตโก้ โอ้โห
ได้สวยมากครับแล้วก็
เราบุกนานแล้วนะ ประตูไม่ได้ดูนะ ดูจังหวะ ผมว่าผมเสียประตูจากจังหวะสวนเขาแน่เลย นั่นไง
ลูกนี้บอลไปไม่สูงพอครับ
ว่าแล้ว กูยังไม่ทันขาดคำเลย ไปแล้ว โอ้โห แล้วหลุด
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
วิ่งไม่ทัน นิสเตอร์ลอย
โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
อื้อหือ เห็นไหม อย่างที่ผมพูดเลยเกือบเสียประตูครับ
ลูกนี้
บุก ถ้าบุกนานๆแล้วไม่ได้ประตูสักทีเนี่ย เราจะเป็นคนที่เสียเองนะทุกคน
ไมเคิลโอเว่น
จำไว้เลยครับ
โมดริช
ตัวที่จบสกอร์คมๆครับมีผลแน่นอนครับ
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
ถ้ายิงแบบซาก้านี่เหี้ยมาก นานี่ โอเค
นานี่
มาแล้วนานี่ นานี่ นานี่ โอ้โห
ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับ
โยซาก้าโอเค
เป็นโอกาสของเขาครับจากลูกมงลูกนี้
ยิงไม่ดีหม่งเอาก็ได้วะ <chuckles>
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ไอ้เหี้ย กว่าจะได้ครับ บุกอยู่ตั้งนานครับทุกคน ขอโทษขออภัยที่หลุดคำหยาบไปบางทีนะทุกคน บางทีมันต้องสบถครับ เช่นเคยครับ จำแค่สิ่งดีๆพอนะ อย่าไปจำสิ่งที่เลวร้ายในช่องผมนะ ไปไหนละแจ๊ะ โอ้โห แทงเลยเหรอ
เปิดเป็นโอกาสทองของเขาครับ
เดซยี่ชนไปดิ ซาก้าไป โอเว่นเติมไป
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
โอเว่นไป โอเว่นไป
มาแล้วและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
โอเว่นไป เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
จังหวะนี้โอเว่นวิ่งหาช่องว่ะ โอ้โห เต็ดในพรมปะเนี่ย เต็ดในพรมปะเนี่ย เอาเรื่องว่ะ ไมเคิลโอเว่นวิ่งหาช่องครับผมจังหวะนี้
มาแล้วครับแล้วก็ได้ไปอีกประตูแล้วนะครับ
คือมาตัวแรกนะโอเว่นอ่ะผมเห็นผมเลือกมาเลยครับอยากใช้มากครับ
ลูกนี้ ถือว่าสวยหรูเลยครับ
ยิงไม่ดีแต่โหม่งดี แล้วก็แอสซิสต์ได้นะ
อาลาบา
มีข้อเสียก็ต้องมีข้อดีเลยครับผม เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ครับ
โมดริช
แต่อันนี้ไม่ใช่ไง แต่อันนี้มันไม่ใช่ไง มันอยู่ที่ AI ไงเกมนี้
ลุดฟานิสเตลรอย
มันอยู่ที่ AI ครับ เติมแล้วครับผม หลุยนานี่
นานี่
ไม่ได้ ไม่ได้เลย หาจังหวะก่อน หาจังหวะก่อน โอเว่นเรียบร้อยครับผม
และเขาก็ยิงเลยครับ ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
จังหวะซ้ำดาบ 2 ขอหยุดเกมน่าจะออกแล้วแหละแบบนี้
ลูกนี้เป็นประตูที่สวยงามจริงๆเลย
ปาดหน้าเค้กเข้ามาเนี่ยผู้รักษาประตูปัดออก
ครับ
ผู้รักษาประตูก็คงจะโวยครับกองหลังครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
มานะ อย่าเพิ่งออกนะเพื่อน ใจเย็นนะ จะจบเกมแล้ว
สกัดไม่ทันครับจังหวะนี้เสียประตู
ฝืนใจเล่นอีกนิดนึง อ๋อ ชิบหาย ออกเฉย ไม่เป็นไร ไหนๆมันก็จะจบแล้วนะครับ ผมขี้เกียจกดใหม่ครับ ทีมแมวมองเรามันคลิปมันจะยาวเกินไปอ่ะ
ไมเคิลโอเว่น
อันนี้ก็เห็นประสิทธิภาพแล้วแหละนะ ถึงทีมจะเละแค่ไหนเราก็สามารถยิงจนฝั่งตรงข้ามออกได้นะครับ
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
เอาเรื่องนะครับเอ้าไม่เข้า
แล้วก็เป็นการลงส่งของเขาเลยครับ
จ่อๆไม่เข้าครับ เดโก้ ชิบหาย
ลูกนี้ก็ทำได้เยี่ยมครับ
อันนี้ปั่น ด้วยหัว
นานี่ทำได้ครับ
คมๆโอ้โห ประสิทธิภาพของนักเตะที่เราแบบไม่ได้คาดหวังนะ คือเล่นดีเกินคาดมากๆครับทุกคนต้องยอมรับเลยครับ
คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิต
ยิงจนฝั่งตรงข้ามออกนะ
ทีมที่
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมนะครับ
ไมเคิลโอเว่นไปอีกดิโอ้โห จบเกมครับ เดี๋ยวไปสรุปกันนะผมทุกคน
เกมจบลงแล้ว
โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟูลทีมแมวมองของเรานะครับ Man of the Match ในคลิปนี้นะครับผมยกให้เป็นไมเคิลโอเว่นเลยนะครับผมชอบที่สุดแล้ว <laughs> เล่นดีที่สุดแล้วไมเคิลโอเว่นนะครับผมใครที่ชอบตัวไหนในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมทุกคนฝากคุณผู้ชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดการคลิปต่อไปด้วยนะครับผมใครที่ไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาเนาะสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรฟูลทีมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับต้องกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว